ปีนี้ฝนดี เด้ จะได้เก็บฟืนเข้ามากองไว้ในเถียงนา บ่แห้งบ่เหี่ยวจักเทื่อ ช่วงเช้านี่ไปเฮ็ดงานบ่ได้แล้ว คาแต่ฝนตก จั่งซี้ล่ะ ก็สิออกไปถางหญ้าพะนะ ยามมื้อเช้าอยู่หน้าบ้านสวน บ่ได้เฮ็ดอีกแล้ว คันฝนตกสิเฮ็ดบ่ได้เลยล่ะ ถ้าฝนตกจะทำไม่ได้เลย มีแต่สิไปเก็บฟืนมาดังไฟนึ่งข้าวเท่านั้น ฟืน กองฟืน จะเอามีดมาดัง มาฟันฟืนดังไฟ ไปเอามีดก่อนมาดังฟันฟืน ฟันฟืนดังไฟยามมื้อเช้า บรรยากาศยามมื้อเช้าจ้า อยู่จั่งซี้ล่ะ บรรยากาศบ้านสวน บรรยากาศบ้านสวนยามเช้าๆ ออกไปฟันฟืน ดังไฟนึ่งข้าวตั๊ว คือมืดแท้ล่ะ มืดเด้นี่ วิถีบ้านนาอยู่จั่งซี้ล่ะจ้า บ้านนาเฮา ฝนก็ตกรินๆ ปอยๆ ยามเช้าๆ ก็สิฟันฟืนดังไฟ โอ้ ตกดีคักแต่ฝนแหม ตั้งอยู่นี่ล่ะ ฟันฟืนก่อน เก็บเข้ามาหมู่บ้านนี่ ดีตัวเก็บเข้ามา มาเก็บเข้ามา บ่มีฟืนสิดังไฟนึ่งข้าว เอ้า แก๊สก็มีอยู่ดอก แต่ว่ามันบ่ดีคือดังไฟ ดังฟืนมันก็ได้ปิ้งได้จี่พร้อม ได้ต้มข้าวให้น้องหมาต่อเลยจั่งซี้นะ ก็ได้ดัง มันก็ได้ต้มข้าวให้ โอ้ มดแดงไฟก็หลายคักตัวนี้เนาะ นึ่งข้าวก่อนนี่มันนึ่งฮอดข้าวด้วยนี่ บ่ว่าอยู่ในบ้านนะ ออกมา มาดังไฟนึ่งข้าว นา เฮ็ดกินอยู่นำไฮ่นำนาจั่งซี้ล่ะจ้ะ วิถีบ้านนาเฮา พ่อดำก็ออกมาบ้านสวนแต่เช้า ได้ฟืนแล้ว มันฟืนแล้ว เดี๋ยวไปดังไฟนึ่งข้าวก่อน